กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ วันนี้ก็จะมาทำการรีวิวเซนโยเซตสามครับผมที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยครับผมในวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้ครับผมซึ่งแน่นอนนะ การเข้ามารอบนี้ครับผมมีการอัปเกรดเซนโยครับผมถึง เก้า ตัวละครด้วยกันเองนะครับผมซึ่งก็มีตัวละครของอาอาคารินะครับผมอันนะลีโนโยริเอริโกะชิโนบุจุนและก็ชิซุรุและก็มิซึกิครับผมทั้งหมด เก้า ตัวละครนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีคำถามกันมาแหละครับว่าตัวละครตัวไหนควรทำเซนโย ตัวละครตัวไหนไม่ควรทำนะครับไม่ต้องรีบทำหรือถ้าเกิดทำมาแล้วต้องอัพเลเวลหรือเปล่านะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็เป็นอะไรที่หนักใจสำหรับผู้เล่นมากมายนะครับดังนั้นวันนี้ผม HotspringCat ก็จะมาทำการวิเคราะห์ครับผมให้ทุกท่านทราบกันนะครับว่าเออตัวไหนควรอัพตัวไหนไม่ควรอัพนะครับผมอันนี้แล้วแต่นะครับอ่ะโอเคว่าแล้วครับผมว่าแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โดยขอเริ่มต้นที่ตัวของอาคาริกันก่อนละกันนะเป็นตัวละครที่พวกเราก็ใช้บ่อยๆนะครับน้องอาคาริครับผมผลของการมีเซนโยครับผมจะส่งผลทำให้พลังป้องกันกายภาพครับผมเพิ่มขึ้นนะครับผมโจมตีเวทเพิ่มขึ้นนะครับและเช่นเดียวกันครับผมพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับและเช่นเดียวกันนะครับผมผลในส่วนของการอัพเซนโยครับผมถ้าเทียบกับของเก่าจะเป็นยังไงนะครับเอาของเก่าก่อนอาคาริของเก่านะเมื่อก่อนก็คือจะทำการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวครับผมด้วย damage เวทปานกลางนะครับแต่พอมีเซนโยไปแล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นโจมตีศัตรูด้านหน้าหนึ่งตัวด้วย damage เวทใหญ่นะครับจากนั้นทำการลดพลังป้องกันเวทลงเล็กน้อยครับผม debuff ตรงส่วนนี้ส่งผลนาน สิบสอง วินะครับอ่ะก็ถือว่า skill เปลี่ยนไปเลยนะ damage นี่มี damage เยอะขึ้นครับผมและยังไม่พอยังลดเกราะครับส่งผลอีกอย่างนึงก็คือทำให้ตัวของอาคาริเนี่ยมี skill ลดเกราะถึงสอง skill เลยครับผม skill หนึ่งลดเกราะเล็กน้อย skill สองลดเกราะอย่างมากนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ แน่นอนครับผมผลการวิเคราะห์ออกมาเป็นดังต่อไปนี้เลยนะครับอาคาริครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของการอัพเซนโยนะครับผมถามว่าอาคาริน่าอัพแค่ไหนนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าตัวของอาคาริครับ ได้ระดับ สาม ดาวนะครับผมในส่วนของการอัพเลเวลอุปกรณ์ครับผมสามารถอัพเลเวลหนึ่งครับผมเพื่อให้ ยู บี ไวขึ้นนะครับนะคืออาคาริเนี่ยถ้าไม่ตาย ยู บี เนี่ยเป็นท่า heal ทีมนะครับผมถามว่าพี่แต่มันก็ไม่ได้ heal ทีมอะไรดีมากมายนะครับผมอ่ะใช่ครับผมดังนั้นถ้าเกิดใครไม่สนใจในเรื่องผลของ ยู บี ของอาคาริสามารถอัพเลเวลเซนโยของอาคาริให้เลเวลเต็มได้เลยนะครับนะถ้าใครมีของนะครับผมย้ำว่ามีของนะแต่ถ้าเกิดไม่มีนะครับผมของไม่ค่อยมีก็อัพเลเวลสามสิบไปก่อนและหลังจากนั้นค่อยมาดันขึ้นเลเวล max ก็ได้นะครับดังนั้นขอสรุปอีกทีครับผมในส่วนของการอัพระดับเลเวลของอาคารินะครับผมอุปกรณ์นะครับสามารถอัพได้สองแบบนะก็คือจะเป็นเลเวลหนึ่งนะครับผมเพื่อให้ ยู บี ไวขึ้นหรือจะเป็นในส่วนของเลเวล max ครับผมคือไม่สนนะเอา damage ไปเลยดุนๆก็ได้นะครับเพราะว่าตัวของอาคาริเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มพลังโจมตีเวทได้เยอะพอสมควรนะครับ อ่ะแต่ก็ยอมรับว่าเพิ่มพลังป้องกันมาทั้งกายภาพกับเวทขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้ตัวอาคาริถึกขึ้นมาสำหรับบางท่านที่คิดว่าจะให้อาคาริเป็นแท้งนะครับ อ่าบางท่านอาจจะประมาณว่าอัพ level max ไปเลยนะครับผมเพื่อให้อาคาริเป็นแท้งต้องบอกเลยว่าถ้าตอนนี้ตัวที่อยู่หน้าอาคาริเนี่ยที่จะนิยมใส่ลงมาครับผมก็คือตัวของอันนะนะครับดังนั้นอันนะเนี่ยถ้าเกิดใส่อันนะในปาร์ตี้ขึ้นมาเนี่ยอาคาริก็จะทำหน้าที่แท้งไม่ได้นะทำให้ผมแนะนำให้อาคาริเนี่ยอยู่เลเวลหนึ่งไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครจะอัพ level max ตรงส่วนนี้ก็ไม่มีปัญหานะก็คือมองข้ามในเรื่องของ ยู บี ของอาคาริไปได้เลยนะครับส่วนข้อมูลเพิ่มเติมครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมก็คือมี skill ช่วยลดเกราะเวทครับผมถึงสอง skill แล้วนะครับตรงส่วนนี้ดังนั้นลดเกราะเวทก็ช่วยได้เยอะแน่นอนนะในส่วนของอาคาริครับ ถัดมานะครับผมเรามาดูตัวถัดมาครับผมก็คือตัวของโยรินะครับ โยรินะครับผม มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อ่ะ โยริครับผมส่วนของเซนโยมีดังต่อไปนี้ครับเพิ่มพลังโจมตีเวทครับผมเพิ่มพลังป้องกันเวทเพิ่ม critical โจมตีเวทนะครับอ่ะก็ต้องยอมรับว่ามี damage เพียบเลยนะครับ มาดูในส่วนของผลการเอฟเฟกที่มีการเปลี่ยนแปลงดีกว่านะครับโยริครับผมอาก่อนหน้านี้นะครับผม overcharge นะครับผมเมื่อก่อนจะเป็นแค่ทำการเสียเลือดตัวเองเล็กน้อยนะครับอ่าไม่เล็กน้อยหรอกก็เสียถึงดับหนึ่งนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีเวทอย่างมากนะครับอ่าก็ถือว่าเป็น skill ครับผมลดลดเลือดตัวเองเพิ่มพลังโจมตีก็แล้วกันนะครับแต่พอมาเป็นเซนโยขึ้นมานะครับผมจะทำการลดเลือดตัวเองครับผมจากนั้นจะทำการเพิ่มพลังโจมตีตัวเองมากพิเศษนะแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับเพิ่มมากขึ้นเป็นแรงพิเศษแล้วนะครับจากนั้นทำการเด้ง ที พี ครับผมฟื้นฟู ที พี ตัวเองนะครับคือต้องบอกว่าตัวของโยริเนี่ยงานนี้คือเพิ่มพลังโจมตีไม่พอยังทำการเด้ง ที พี ด้วยการเสียเลือดครับผมมันก็เป็นหนึ่งในการที่เราจะได้รับการ ที พี ได้อัตราการใช้ ที พี เพิ่มขึ้นมาทำให้ Union Burst ของอาคาริเนี่ยไอ้ Union Burst ของโยริเนี่ยไวขึ้นมากๆเลยนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าส่งผลยังไงมาดูวิเคราะห์กันเลยนะครับวิเคราะห์ของตัวละครโยริครับผมก็จะประมาณนี้นะครับตัวของโยริครับผมจะเป็นให้ไปเลยครับผมคือสามดาวนะครับสามดาวนะและก็การอัพอุปกรณ์คือ level max สุดครับผมนะ max สุดเลยทีนี้แหละครับผม max สุดมีปัญหาตามมาแล้วครับผมอย่างเราทราบกันดีว่าเศษของโยริเป็นเศษที่มาจาก Clan Battle ดังนั้นการครอบครองเศษของโยริจึงค่อนข้างจะยุ่งยากมากๆนะครับดังนั้นถ้าเกิดใครนะครับผมจะปั้นโยรินะครับผมขึ้นมาตรงส่วนนี้ก็ต้อง อ่ะแน่นอนแต้ม Clan Battle ครับผมก็ต้องไปแลกเศษโยริมาทำการอัปเกรดนะครับซึ่งตัวสิ่งนี้ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะแต่ก็โดยส่วนตัวแล้วก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งตัวครับผมที่ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องเศษเนี่ยก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่โกงมากใน arena นะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับผม skill เพิ่มเติมครับผม skill โหดขึ้นปิดเกมไวแนะนำให้อัพอุปกรณ์ให้ level max ที่สุดเพื่อที่จะได้ damage ที่ดีขึ้นเหมาะในการลง arena นะครับผมแต่เศษเก็บยากชิบเป้งนะครับนะโอเคในส่วนของโยริครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเอาไปเลยสามดาวครับ ต่อมาครับผมตัวละครถัดมานะครับผมก็คือตัวละครชิโนบุนะครับ ชิโนบุนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ถือว่าโหดเอาเรื่องนะครับ พอมีเซนโยขึ้นมานี่ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยนะก่อนหน้านี้ครับผมเซนโยของอ่ะก่อนหน้านี้ skill ของชิโนบุมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเซนโยของชิโนบุนะก็คือเพิ่ม เอช พี เพิ่มโจมตีและก็อัตราการได้รับ ที พี ครับนะทำให้ ที พี ของชิโนบุไวขึ้นกว่าเดิมนะครับผมและก็เพิ่มเลือดแล้วก็ยังเพิ่มโจมตีค่ะคือเอาง่ายๆคือเซนโยของชิโนบุแม่งดีมากเลยนะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ skill เก่าของชิโนบุนะครับผมก็คือเมื่อก่อนนะ Phantom Ghost นะครับผมก็คือทำการ summon เรียกคุณพ่อออกมาช่วยทำการโจมตีนะครับแต่พอมีเซนโยขึ้นมาแล้วนะครับผมจะทำการ summon เรียกคุณพ่อออกมาทำการช่วยโจมตีนะครับหลังจากนั้นครับผมตัวละครที่อยู่ใกล้ๆนะครับผมก็จะได้รับ buff ครับผมเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและก็ buff critical นะครับ buff นี้ส่งผลนาน สิบสอง วินะครับผมคุณพ่อออกมาอยู่นานครับผมก็ถือว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะ โดยส่วนตัวแล้วคือต้องบอกว่าเป็น skill buff ปาร์ตี้ที่เพิ่มโจมตีกับเพิ่ม critical ได้ดีมากๆครับผมเพิ่ม critical ระดับปานกลางนะครับอ่าส่วนโจมตีนะครับผมก็ถือว่าอ่า critical ปานกลางแล้วก็เพิ่มโจมตีปานกลางครับผมคอยช่วย support ปาร์ตี้ได้ดีมากนะครับตรงส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะในนี้มาดูผลโหวตกันดีกว่าว่าตัวของชิโนบุนะครับผมน่าทำเซนโยแค่ไหนนะครับอ่าเอาไปเลยครับผมสี่ดาวครับผมเนื่องจากว่ามีแต่ข้อดีตัวชิโนบุแต่เดิมก็มี skill ลดเกราะอยู่แล้วนะครับผมมี skill ลดเกราะเป็น skill ที่สองและก็ถ้าไม่ตายก็เป็น skill ลดเกราะเช่นเดียวกันถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเป็น อ่ะถ้าฝ่ายตรงข้ามครับผมเป็นพวกหมู่ขึ้นมานะหรือเจอบอสสาย multi ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่สำคัญนะครับผมขาดไม่ได้หรือจะเอาไปลง arena ก็ได้เช่นเดียวกันนะลดเกราะฝ่ายตรงข้ามหมู่เพื่อจะได้ตีปิดเกมไวๆตรงส่วนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของชิโนบุร่างธรรมดาก็ถือว่าโอเคเลยนะอ่ะก็เลยแนะนำไปครับผมในส่วนของสี่ดาวครับผมเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและก็เพิ่ม critical นะครับผมเป็นอะไรที่น่าสนมากเลยนะ โอเคหลังจากจบชิโนบุไปแล้วนะครับผมตัวต่อไปครับผมก็คือเข้า main หลักของเราเลยดีกว่านะก็คือตัวละครเอริโกะครับ เอริโกะนะครับ อ่าเอริโกะเทพยังไงทำไมพูดถึงกันเยอะเหลือเกินนะมามาดูกันนะครับ มาดูในส่วนของเซโยของเอริโกะกันก่อนนะครับเพิ่มพลังโจมตีกายภาพครับผมแล้วก็เพิ่ม critical ขึ้นมานะครับและเพิ่มอัตราการเด้ง ที พี ด้วยนะครับคือสุดยอดมากครับผมมีแต่ข้อดีครับผมในส่วนของเอริโกะนะครับ อ่าก็อันนี้ก็ลองอัพให้ดูแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบนะครับผมเท่ากับรีเวลเซิร์ฟไทยเนี่ยก็เพิ่มพลังโจมตีต้องหกร้อยสามสิบสี่นะครับเพิ่ม critical อีกหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับผมถือว่าเพิ่มพลังโจมตีได้สูงมากนะแถมยังเพิ่มอัตราการได้เด้ง ที พี อีกสิบห้านะครับผมจัดว่าสุดยอดเลยนะ อ่ะ มาดูในส่วนของเซนโยของเอริโกะกันก่อนดีกว่านะครับเซนโยเอริโกะนะครับผมก่อนที่จะทำการเปลี่ยนแปลงนะก็แค่เป็นการโจมตีศัตรูด้านหน้าหนึ่งตัวด้วย damage เล็กน้อยแค่นั้นเองครับผมเป็นท่า skill โจมตี damage เล็กน้อยด้วยนะแต่พอมีเซนโยไปแล้วครับผมโอ้โหแม่งคนละเรื่องกันเลยครับผม ทำการ buff เพิ่มนะครับผม อ่าไม่ใช่ไม่ใช่โจมตีเล็กน้อยคือเพิ่ม buff โจมตีตัวเองให้ตัวเองเล็กน้อยนะครับผมขออภัยพอมีเซนโยขึ้นมาครับผมเปลี่ยนจาก buff เพิ่มโจมตีเล็กน้อยเป็น buff โจมตีเพิ่มแบบใหญ่นะครับคือแบบใหญ่นะและช่วงเวลาหนึ่งครับผมตัวของเอริโกะครับผมจะมีการเพิ่มอ่าการโจมตีครับผมและก็การโจมตี critical นะครับ จะได้รับ buff เพิ่มเป็นพิเศษนะครับตรงส่วนนี้นะคือต้องบอกว่าเพิ่ม critical ตรงส่วนนี้ผลตรงส่วนนี้เพิ่มแค่ อ่า เจ็ดจุดห้า วิเท่านั้นนะครับนะคือต้องบอกเลยว่า มันขี้โกงมัน buff แรงมากครับผมแล้วก็การ buff เพิ่มของเอริโกะเนี่ยตรงส่วนนี้แทบจะเรียกว่าการันตีฟันทุกอย่างการโจมตีทุกอย่างนี่แทบจะเป็น critical อยู่แล้วนะครับแต่บางครั้งอาจจะไม่ใช่คีนะแต่โดยส่วนตัวแล้วเปอร์เซ็นต์คีคือสูงมากๆเลยนะครับนะและ buff ตรงส่วนนี้ยังเพิ่มพลังโจมตีกายภาพครับผมแล้วก็ช่วงเวลาหนึ่งยัง buff ทับอีกรอบหนึ่งครับผมก็คือ buff เพิ่มพลังโจมตีตัวเองเล็กน้อยตรงส่วนนี้เพิ่มอีกทีหนึ่งแน่นอนครับผมการ up level skill ส่งผลทำให้ buff แรงขึ้นดังนั้นก็ใช้อัด skill ให้เต็มที่ไปเลยเลยนะครับ อ่ะในส่วนของเอริโกะนะครับเรามาดูความน่าทำดีกว่าครับผมเออเอริโกะน่าทำแค่ไหนนะครับ อ่ะขออภัยอ่ะเอริโกะนะครับเอาไปเลยครับผมห้าดาวครับผมนะน่าทำสุดๆเลยครับผมสำหรับเอริโกะนะครับผมเป็นตัวแรกเลยนะที่ผมให้ความนิยามทำเซนโยคือห้าดาวนะครับเช่นเดียวกันครับผมการ up level อุปกรณ์ครับผมก็คือ max ครับผมเลเวลสูงสุดนะครับผมคือมีเท่าไหร่อัดเต็มเลยนะต่อมาครับผมก็คือ skill ครับผมข้อมูล skill โกงมากเหมือนเกิดใหม่เป็นตัวละครตัวใหม่เลยนะครับ อ่านะการ up level อุปกรณ์ทำให้ stat ที่ดีที่สุดครับผมเพื่อ damage ที่ดีที่สุดนะครับตามนี้เลยนะครับอ่ะ โอเคครับผมอันนี้ก็คือเอริโกะนะครับ ตัวถัดไปครับผมหลังจากเอริโกะไปแล้วนะครับผมก็เป็นตัวคุณหมอมิสกินะครับ คุณหมอมิสกิเนี่ยเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะที่เมื่อก่อนพวกเราใช้กันเยอะนะครับผมแต่หลังๆเนี่ยก็มีตัวละครออกมาใหม่เรื่อยๆนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยคุณหมอมิสกิก็แทบจะเรียกว่าเอาไปจากปาร์ตี้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ โอเคนะครับคุณหมอมิสกิครับผมมีเซนโยทำอะไรได้บ้างครับผมเพิ่ม เอช พี นะครับผมเพิ่มโจมตีกายภาพเพิ่ม critical เพิ่มอัตราการได้รับ ที พี ครับคือต้องบอกเลยนะครับว่ามันสุดยอดมากๆเลยนะ เพราะว่าตรงส่วนนี้คือมีแต่ข้อได้ครับผมมีแต่ข้อได้นะทำให้เราทำให้คุณหมอมิสกิโจมตีไวขึ้นนะครับผมไวขึ้นดีขึ้นนะตรงส่วนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็จัดไปได้เลยนะสำหรับคุณหมอมิสกิครับเรามาดู skill ที่มีการเปลี่ยนแปลงกันดีกว่านะครับก่อนหน้านี้ครับคุณหมอมิสกิ skill เป็นอะไรครับเป็นแค่โจมตีให้ตัวละครบริเวณด้านหน้าติดสถานะคำสาปแค่นั้นเองครับติดคำสาปนะครับผมแล้วก็แค่นั้นอ่ะพอมีเซนโยขึ้นมาครับผมก็คือ อ่าติดคำสาปครับผมแรงขึ้นนะ แต่แล้วก็ลดพลังป้องกันเอ้ยไม่ใช่ลด speed ลงนะครับผมก็คือติดคำสาปไม่พอแล้วก็ติด slow ไปด้วยนะครับผมพร้อมๆกันซึ่งต้องบอกเลยว่าแค่นั้นเองเหรอนะคือต้องบอกว่าคำสาปของตัวของ skill เนี้ยมันมันเป็นค่อนข้างจะตายตัวมันจะแรงขึ้นก็เมื่อเรา up level นะครับผมคำสาปเนี่ยพอมีการเซนโยขึ้นมาเนี่ยก็จะถือว่าแรงขึ้นนะ คือจะติดคำสาปแรงขึ้น damage ก็จะแรงขึ้นนะครับ อ่าแต่รวมๆแล้วก็เฉยๆนะครับผมรวมถึงความสามารถในการลด speed นะครับผมก็ทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีช้าลง speed ที่ลดลงเนี่ยลดลงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ทุกคนมองแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยจะส่งผลอะไรเท่าไหร่นะครับนะ อ่าตามแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาครับผมเรามาดูผลการโหวตกันดีกว่านะครับว่าตัวของมิสกิครับผมควรทำเซนโยไหมนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตัวของมิสกิครับผมความน่าทำอุปกรณ์ครับผมหนึ่งดาวหนึ่งดาวเลยครับและเช่นเดียวกันนะครับผมการ up level อุปกรณ์ครับผมถ้าเราทำมาแล้วก็ up level max นะครับผมเพื่อเพราะว่าเซนโยของมิสกินะครับผมตัวอ่าเซนโยมิสกินี่แทบไม่ส่งผลอะไรมากมายนะครับอ่ะดังนั้นอัดหนักไปได้เลยนะครับ แน่นอนครับผมข้อมูลเพิ่มเติมครับผม skill ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับผมนะตัวส่วนนี้ ก็เลยค่อนข้างจะไม่แสดงผลงานโดดเด่นมาให้ใช้ดูนะครับ อ่ะดังนั้นมิสกิก็จะประมาณนี้นะครับ ถัดไปครับผมตัวละครถัดไปนะครับผมหลังจากมิสกิไปนะครับ ก็จะเป็นตัวของจุนครับผม จุนนะครับ อ่าจุนนะครับ จุนผลเซนโยมีประมาณนี้ครับผมเพิ่มโจมตีกายภาพนะครับผมและก็เพิ่มพลังป้องกันกายภาพครับผมเพิ่มพลังป้องกันเวทครับผมและก็ส่งผล skill ดังต่อไปนี้เลยนะครับ อ่า ของเก่าเอาของเก่าก่อนนะครับของเก่าของจุนนะครับผมหลักๆเลยก็มีแค่อ่าทำการฮิวตัวละครหนึ่งตัวครับผมที่อยู่ใกล้ๆตัวจุนนะที่มีเลือดน้อยที่สุดครับผมเพิ่มขึ้นปานกลางนะครับพอบีเซนโยมาปุ๊บเนี่ยก็ทำการฮิวตัวละครหนึ่งตัวที่อยู่ใกล้ๆจุนนะครับผมเพิ่มขึ้นปานกลางหลังจากนั้นครับผมจะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีและเพิ่มความไวขึ้นเล็กน้อยความไวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนี่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นมาส่งผลนาน สิบสอง วินะครับนะก็ยอมรับว่าเฮ้ยมันดีขึ้นมากเลยนะเมื่อก่อนแค่ฮิวอย่างเดียวคราวนี้นี่เพิ่มโจมตีด้วยครับผมแถมเพิ่มความเร็วให้กับตัวของ buff ด้วยนะครับ อ่าดังนั้นต้องบอกเลยว่าพอมีเซโยขึ้นมาเนี่ยจุนก็ถือว่าเก่งขึ้นเยอะเลยนะคอยช่วย support ปาร์ตี้ได้ดีมากนะครับ อ่ะเรามาดูครับผมว่าผลโหวตคือใครเท่าไหร่ครับจุนจุนโหวตหน้าทำสี่ดาวครับผมการ up level อุปกรณ์คือ max นะครับผมเพราะจุนเนี่ยเป็นแท้งอยู่แล้วนะครับนะ skill แรงขึ้นครับผมช่วยทีมได้ดีมากการ up level เพื่อเอา stat ที่ดีที่สุดนะครับเพราะเราต้องใช้จุนนะครับผมในการชนบอสโหดๆนะครับ อ่ะแล้วก็จุนตรงส่วนนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ อ่ะโอเคครับผมจุนก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวละครถัดไปครับผมหลังจากจบจุนไปแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวของ ลีโนะครับลีโนะนะครับ อ่าลีโนะนะครับ ลีโนะเซนโยครับผมก่อนหน้านี้คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพลงและก็เพิ่ม critical นะครับผมขึ้นมานะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะพอผลของเซนโยครับผมมีดังต่อไปนี้นะครับผลของเซนโยครับผมเมื่อก่อนเอาแบบเมื่อก่อนก่อนนะก่อนหน้านี้ครับผมตัวของลีโนะเนี่ยจะแค่ เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองแล้วก็เพิ่ม critical แค่ตัวเองปานกลางครับผมแต่แค่นั้นนะแต่พอมีเซนโยขึ้นมาครับผมเพิ่มพลังโจมตีตัวเองอย่างมากนะครับผมเพิ่ม critical ปานกลางจากนั้นทำการอัปเกรด speed ตัวเองครับผมอย่างมากนะครับผม speed ตรงส่วนนี้นะก็คือ speed แรงเวอร์เลยนะครับผม buff เพิ่มโจมตีตัวเองนะครับผมก็สิบสองวิ buff เพิ่ม critical ครับผมเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบห้าแต้มนะครับผมก็ถือว่าดีกว่า buff กว่าไอตัวเอเจนต์บีก็แล้วกัน <laughs> ไอตัว buff speed ก่อนหน้านี้นะครับผมอ่าแล้วก็ critical นะครับผม buff critical เพิ่มอีกเจ็ดสิบห้านะครับผมส่งผลให้ อ่าส่งผลเนี่ย critical เจ็ดสิบห้าเนี่ยส่งผลเก้าสิบวิครับผม buff ความเร็วเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะต้องบอกว่ารีโน่เนี่ย buff เพิ่มหนึ่งทีนี่คือ buff เร็วเวอร์นะครับผมเร็วมากๆเลยนะ ก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับผมสำหรับรีโน่นะครับอ่ะถัดมานะครับผม มาดูผลโหวตกันดีกว่าครับผมรีโน่ควรทำไหมนะครับ อ่ารีโน่เอาไปเลยครับผมสามดาวนะครับผมสามดาวนี่ถือว่าโอเคนะครับผมและก็ทำการอัพเลเวลอุปกรณ์ครับผมให้เป็นเลเวล max นะครับผมสำหรับรีโน่ก็คือดันเต็มนะครับผมดันเลเวลเต็มเลยนะช่วยได้เยอะเลยครับต่อมานะครับผมก็คือในส่วนของ ทำไมถึงต้องดันทำไมรีโน่ได้แค่สามดาวคือต้องบอกว่ารีโน่เนี่ยอ่าช่วยได้ดีมากก็จริงนะหลักๆเลยเพียงแต่ว่าค่อนข้างจะเอาแต่ตัวเองไปหน่อยนึงครับผมก็คือไม่ค่อยส่งผลต่อปาร์ตี้ดังนั้นก็คือแน่นอนครับผมตัวของรีโน่จะเก่งขึ้นมากอยู่แล้วนะก็ใครสนใจก็ไปอัพมาได้นะครับผมอย่างน้อยเศษก็หาง่ายกว่าตัวของโยริก็แล้วกันนะ ก็ระดับเดียวกันนะครับผม ulti ไวแรงครับผมติ ulti หนึ่งทีเนี่ยเปอร์เซ็นต์อาจจะล้างตู้ได้นะครับผมล้างล้าง arena ได้เลยนะครับ อ่ะหลังจากรีโน่ไปแล้วก็ตรงคุณพี่สาวครับผมตัวของชิซุรุนะครับผมร่างธรรมดา ชิซุรุร่างธรรมดาครับผมส่งผลนะครับผมก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพครับผมเพิ่มพลังป้องกันกายภาพและเพิ่มความสามารถในการฟื้นฟูนะครับนะพูดง่ายคือฮิวแรงขึ้นแน่นอนนะครับเพิ่มฮิวนะครับผมอ่ะ skill ดั้งเดิมครับผมของชิซุรุนะครับผมก่อนหน้านี้นะก็คือจะทำการฮิวให้กับตัวละครหนึ่งตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับผมปานกลางแต่พอมีเซโยขึ้นมาครับผมจะทำการฮิวให้ ตัวละครหนึ่งตัวที่เลือดน้อยสุดนะครับผมจากนั้นจะทำการ buff เพิ่มพลังป้องกันกายภาพขึ้นมานะครับอ่ะตรงส่วนนี้เลยคือต้องบอกว่า มันก็โอเคไหมมันก็โอเคนะเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมแล้วก็ฮิลขึ้นมาด้วยก็ถือว่าจัดได้แหละนะเพียงแต่ว่ามันไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับผมแล้วมันก็ไม่มีอะไรค่อนข้างจะอลังการนะครับหลักๆก็คือประมาณว่าช่วยช่วยใกล้ตายมากกว่าหลักๆเลยเพื่อทำให้เราสามารถจะยืนชนได้ดีขึ้นนะครับ อ่ะตรงส่วนนี้นะมาดูผลโหวตการน่าทำของชิซุรุกันดีกว่านะครับว่าน่าทำแค่ไหนนะครับ อ่ะชิซุรุครับผมสองดาวครับผมก็คือการอัพเลเวลอุปกรณ์ครับผมก็คืออัพ max ไปเลยนะครับผมนะหรือไม่ก็เอาไปเลเวลหนึ่งเพื่อต้องการผล ยู บี ไวขึ้นใครที่เอาชิซุรุเป็นแท้งไปยืนข้างหน้าก็อัพเลเวล max ได้แต่ถ้าเกิดใครเอาไปใส่ sub tank ครับผมก็อ่ากลางๆก็ได้นะครับผมนะแต่ชิซุรุเนี่ยก็เป็นแค่สายป้องกันกายภาพอย่างเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูทีมฝ่ายตรงข้ามด้วยนะว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับ อือฮึ อ่ะ ตามนี้เลยครับผมในส่วนของชิซุรุนะครับก็เลือกเอากันละกันนะว่าถ้าเกิดใครที่จะให้เป็น tank main tank ก็อัพเต็มได้เลยแต่ถ้าใครใครเป็น sub tank ก็อ่ากลางๆได้นะครับตรงส่วนนี้อ่ะว่ากันไป ต่อไปครับผมตัวสุดท้ายของเราแล้วนะครับนั่นก็คือตัวของอันนะนั่นเองครับผมของดีต้องเก็บไว้หลังสุดนะครับ อันนะนะครับผมเป็นตัวละคร โจมตีสายเวทนะครับผมที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่า skill ของอันนะเนี่ยพอมีเซนโยขึ้นมาเนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนไปคนละเรื่องกันเลยนะครับ อยู่ไหนวะ เออันนะอยู่ไหนเนี่ย ขออภัยแป๊บหนึ่งผมมองไม่เห็นอันนะตัวละครมันเยอะ อ๋ออยู่แนวกลางนี่หว่าแม่ตกใจลืมดูว่าเปลี่ยนไอคอนเป็นไอคอนด้านหน้าอยู่มิน่าหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะครับอันนะนะครับ อ่ะขออภัยนะครับอ่ะโอเค อันนะครับผมมาดูผลของเซนโยกันดีกว่าเพิ่มพลังโจมตีเวทขึ้นสี่ร้อยกว่าเลยว่ะเพิ่มพลังโจมตีเวทสูงมากเพิ่ม critical เวทครับนะ พูดง่ายคืออันนะเนี่ยอัพเซนโยไปเนี่ยทำให้โจมตีของอันนะเนี่ยแรงขึ้นเยอะเลยนะครับอย่างที่เราทราบกันดีอันนะไม่มี skill สองมันมีแหละแต่ไม่ได้มันจะใช้ตามไม่จำเป็นเท่านั้นหลักๆพวกเราจะใช้แค่ skill หนึ่งของอันนะเป็นหลักนะครับดังนั้นนะครับผมอันนะเนี่ยก็คือพอมีเซนโยตรงส่วนนี้ก็จะส่งผลได้ดีมากมาดู skill เก่าของอันนะกันดีกว่านะครับผมอันนะเมื่อก่อนนะครับผมก็แค่ทำการโจมตีใส่ตัวละครด้านหน้าหนึ่งตัวด้วย damage เวทปานกลางใช่ไหมแต่พอมีเซนโยขึ้นมาปุ๊บโจมตีศัตรูด้านหน้าหนึ่งตัวด้วย damage เวทปานกลางจากนั้นทำการลดเกราะลงนะครับลดเกราะลงสิบสองวินาทีนะครับและแน่นอนครับผมอันนะเนี่ยก็อยู่แนวหน้านะครับผมก็คือคอยช่วยโจมตีให้กับฝั่งนู้นได้ดีมากและเช่นเดียวกันตัวละครนะครับผมที่เป็นสายโจมตีเวทเนี่ยก็จะยิ่งโจมตีเวทมากขึ้นกว่าเดิมนะเพราะอันนะเนี่ยก็ไป อ่ารูปเขี้ยวเขานะครับนะ ตีเขาก็อย่างเงี้ยแหละนะ โอเคนะครับแล้วก็ให้ระวังครับผมเพราะอันนะเนี่ยถ้าเกิดเราเอานะเข้าทีมแล้วเนี่ยเราจะไม่นิยมกดยูเดนเบิร์ดกันนะครับผมไม่งั้นเนี่ยตีอาจจะตายได้นะครับผมว่าอันนะเนี่ยมีโอกาสตายสูงมากนะครับนะ มาดูผลโหวตกันดีกว่านะครับว่าอันนะเนี่ยควรจะใส่เซนโยและทำอะไรกับอันนะบ้างครับ นี่อ่ะขออภัยนะครับ อ่ะอันนะนะครับ อันนะครับผมความน่าทำเซนโยคือห้าดาวครับผม up level สูงสุดครับผม skill โกมากครับผมเหมือนเกิดใหม่ up อุปกรณ์ครับผมเพื่อให้ stack ที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของอันนะนะต่อไปครับผมมาดูผลสรุปกันดีกว่านะครับผลสรุปของผมนะที่จะทำนะครับผมเซนโยเซตนี้ครับผมก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ ตัวละครที่ทำทันทีเมื่อเข้าครับผมก็จะมีอันนะกับเอริโกะครับผมสองตัวละครนะครับสายโจมตีกายภาพกับโจมตีเวทนะครับก็ติดมาได้เลยนะครับผมสองตัวนี้นะแนะนำทำขึ้นมานะครับ อ่ะ ตัวละครจะลองทำลงมาก็มีจุนกับชิโนบุครับผมซึ่งเป็นตัวคอย support ปาร์ตี้ที่ดีมากนะครับนะสองตัวนี้คอย support ปาร์ตี้ได้ดีมากครับผมจุนกับชิโนบุนะครับนะแล้วก็ตัวละครหน้าทำขึ้นพีก็มีสองตัวครับผมก็คืออันนะกับเอริโกะครับตัวละครลองมาครับผมก็คือตัวละครเมื่อทำเพื่อของเหลือนะก็จะมีในส่วนของอาคาริลีโนโยรินะครับผมแล้วก็ชิซุรุนะครับจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมรอบนี้นะในส่วนของตัวละครหน้าทำนะครับก็ถือว่าโอเคกันไปนะครับตรงส่วนนี้ อ่าอ้อใช่ผมลืมไป ลืมตัวของมิสกิพี่ครับผมแล้วมิสกิอยู่ตำแหน่งไหนมิสกิไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่น่าทำนะครับผมก็คือปล่อยข้ามไปได้เลยนะความสามารถในการทำให้ศัตรูช้าลงเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมถึงแม้ซันโยเนี่ยตัวส่วนนี้เพิ่ม stack ให้กับมิสกิได้ดีมากเหมือนกันนะแต่ยอมรับว่าไปใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับผมน่าจะมีประโยชน์กว่านะทางด้านนี้นะครับ โอเคหลักๆนะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าแบบท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจะสามารถทำคลิปออกมาได้เรื่อยๆนะครับผมฮอสพีแคทขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ